นี่ครับพี่น้องครับนี่เหลืองเออเฮอเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผม ในล็อตที่สองครับพี่น้องครับนี่สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณสี่สิบกระสอบถุงปุ๋ยครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งมื้อนี้ครับผมแฮปปี้การเกษตรนะครับ มาหับผลผลิตนะครับจากพี่น้องเกษตรกรของเฮานะครับผม เอาเบื้องต้นทักทายกันก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม ยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนานะครับต้องแฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะอย่างที่คลิปออกไปนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับในการที่หนุ่มขวัญชัยพร้อมทีมงาน มาเอาพันธุ์เขาพันธุ์ดีนะครับของพี่น้องป้องปายนะครับทางบ้านโพ้น ตำบลโพ้นท่องนะครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่เนาะ หลังจากที่ลงคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลปรากฏว่า ได้รับการตอบรับจากพี่น้องป้องปายบ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับล็อตแรก เบิดไปภายในสองมือครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับมือนี้นะครับล็อตที่สองนี่ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ กระสอบถุงปุ๋ยเนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของล็อตสองสิเป็นยังไงนะครับ เอาครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับในการสิเบิงเม็ดนะครับสำหรับล็อตที่สองนะครับผมเอาครับสวัสดีครับน้องต้อมครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับโอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับของบ้านพ้นเฮาเนาะ สำหรับเขาสายพันธุ์นี้นี่เขาเฮ็ดได้ยักปีแล้วเนาะ
ปีปีแรกครับ
ปีแรกเนาะอ่าปีแรกครับพี่น้องครับนี่ สำหรับมื้อนี้ก็มาอย่างที่ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับว่าเป็นเขาในล็อตที่สองครับพี่น้องครับนี่เอาครับสำหรับตอนนี้น้องต้อมก็พร้อมแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ บุ้ยสำหรับเม็ดเข่าครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับสำหรับล็อตที่สองเนาะก็คือล็อตแรกที่ผ่านมาครับพี่น้องครับนี่ขนาดบ่ทันได้เป่าด้วยครับพี่น้องครับนี่ ปาดเป็นแต่สอนให้เนาะ เอาทุกถุงนะครับประมาณสี่สิบห้าสิบถุงปุ๋ยก็คงสิเป็นลักษณะคือกันเนาะเอาบาที่นี่เฮาก็สิเอามาสั่งครับพี่น้องครับนี่หลังจากนั้นก็สิทำการค้นกันไปนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้เนาะก็ได้เครื่องทั้งนะครับบรรยากาศมันเลยคึกคักเลยทีเดียวครับผมตอนนี้เนาะ เออ นี่ครับนี่โดยวิธีการคือเอามาสั่งครับผม นี่สั่งแบบนี้เนาะ นี่พอจะสั่งแล้วนะครับอืมเอาขึ้นนี่ครับรถนี่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็คงสิเต็มรถครับผมพี่น้องครับผมนี่ เอาซึ่งตอนนี้เฮาจากการที่เฮาเบิ่งด้วยสายตาครับประมาณจัก สี่สิบบ่ถึงห้าสิบกระสอบครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเด้อนะครับหลังจากที่คลิปออกไปแล้ว ผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องนะครับทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับของเราเนาะเอาก็สามารถประสานกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่สองแปดหกแปดสี่ นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับสินะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้ว่าจะให้กับพี่กับน้องนะครับได้รับฟังกันนะครับ ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับข้าวพันธุ์ดีของเฮานี่เนาะ หลายคนสอบถามมาว่าเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าว่าสันว่า คุณตาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้านี่
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวอ่าเป็นนาปีหรือนาปัง
ครับข้าวเหนียวครับ เป็นนาปีครับ
เป็นนาปีเนาะ เอาบัดนี้หอมบ่คุณตาสำหรับข้าวเฮานี่
โอ้หอมครับหอมหนึ่งอยู่ขอนแก่นหอมมาเชียงยืนครับ
โอ้หนึ่งอยู่ขอนแก่นหอมหมดชิงเงินโอ้แสดงว่าหอมคัก
ครับ หอมครับหอมหอมนุ่ม
ความอ่อนเดความอ่อนเด
ความอ่อนความนุ่มนี่สุดยอดยอดครับ
สุดยอดอยู่หันเลยเนาะ เอาครับผมเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาลุยกันครับผมเอามาลุยกันต่อครับใกล้แล้วแล้วครับผม เอาครับพี่น้องครับบานี้ถุงสุดท้ายเนาะบานี้เท่าไหร่เนาะนี่ ครับผม
ยี่สิบสี่เกือบยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่นะครับโอเคครับผมเอาครับพี่น้องครับนี่มาเบิ้งครับบานี้ ปาดทั้งเบิดสี่สิบห้าสิบกระสอบครับพี่น้องเหลืองเออเฮอเต็มรถเลยทีเดียวนะครับ เอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องนะครับในช่วงท้ายสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผมล็อตสุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้นะครับผม เอาจังไดก็ติดต่อกันเข้ามากันแล้วกันครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับพร้อมทีมงานนะครับพร้อมลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมบุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผม